สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงมีเมนูมาเฮ็ดก็คือสิแกงกะทิพี่น้อง แกงเผ็ดหรือแกงกะทิหมู ใส่บักอือพี่น้อง ใส่บักอือหรือฟักทองล่ะค่ะ วัตถุดิบก็มีบักอือ ที่ยายมงหั่นซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หมู ซอยเป็นตอนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็พริกแกง พริกแกงนี้เป็นพริกแกงที่ยายมงซื้อมาแล้วมาตำเคียงเพิ่มค่ะ อันก็น้ำหัวกะทิอีกส่วนหนึ่ง ก็มีใบโหระพา พริกซอย แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ กะทิอีกส่วนหนึ่งยายมงก็ตั้งไฟไว้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกส่วนหนึ่งยายมงตั้งไฟไว้แล้ว เคี่ยวเป็นหัวกะทิ ก็สิเริ่มลงมือเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง เคี่ยวหัวกะทิไว้แล้วพี่น้อง ต่อไปก็สิเอาพริกแกงลงไปเลยค่ะ เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันให้หน้างามพี่น้อง หน้าสีสันสวยงาม ยายมงเฮ็ดครัวอยู่ทางนอกบ้านพี่น้อง พอสวยออกมาจักหน่อยแดดก็สิออกมา สิมาไล่แดดออกค่ะพี่น้อง อาจสิเหลียวบ่เห็นชัดปานใดค่ะ กะทิกำลังแตกมันสีสวยงามแล้วพี่น้อง เคี่ยวกะทิให้แตกมันสีสวยๆ งาม สีงามแล้ว บัดนี้ยายมงก็จะเอาหมูลงไปเลยจ้ะพี่น้อง หมูลงไป เอาใบมะกรูดลงไปเลยจ้า หมูใช้เวลาบ่โดนก็สุกพี่น้อง นี่จ้า ต่อไปยายมงก็สิปรุงเครื่องเลยจ้า ปรุงเครื่องด้วยเกลือจ้าพี่น้อง อันดับแรกก็คือเกลือ เกลือกับน้ำตาลจ้า น้ำตาลเล็กน้อย ผงชูรส รสดีจ้าพี่น้อง รสดีก็ลงไปเลย น้ำหัวกะทิพี่น้อง หมูลงไปเลยจ้า เพราะว่าหมูสุกแล้วค่ะ เติมน้ำลงไปจักหน่อยพี่น้อง ใส่เครื่องครบแล้วล่ะพี่น้อง แล้วมันก็สิซิมรส รอให้บักอึสุกค่ะพี่น้อง เติมน้ำตาลอีกค่ะพี่น้อง เติมน้ำตาลอีกนิดนึง เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ใบมะกรูดโรยลงไปอีกพี่น้อง รอให้บักอึสุกค่ะพี่น้อง หมูสุกแล้ว รอบักอึสุก มื้อนี้แกงหม้อใหญ่จักหน่อยพี่น้อง บักอื้อเริ่มสุกแล้วค่ะ ต่อไปก็บักพริกโรยลงเลยจ้ะพี่น้อง พริกซอย ใบโหระพาลงเลยค่ะ เติมน้ำหัวกะทิตบท้ายจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ยกลงจากเตาเลยค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงบักอึ หม้อใหญ่ๆ ของยายมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดือดแต่พี่น้อง คุกคัก สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ เฮ็ดแบบคุกคักเลยพี่น้อง เพราะว่าแดดไล่ ฝากกดติดตามให้ยายมงนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง